อืมปั๊บกินข้าวใช่ไหม
Mm.
ไหนดูก่อนสิปั๊บกินข้าวกับอะไร
Det här.
ปั๊บกินข้าวกับ ปลาแซลมอนอบนะคะแล้วก็ผัก มันมันร้อนนะลูกเป่าด้วยนะ เอาใช้ช้อนอย่าใช้มือ
Winter här. Mm. No. Mm, nej.
ใช้ช้อนตักกินดีๆลูก
Mm. Mm. Mm.
เอาสำลักแจกจ่ายมาละ
Mamma, hej!
ฮะ
Hej!
จ่ายตั้งใจกินข้าวเถอะลูกเดี๋ยวแม่จะทำข้าวของแม่กินแม่ตำแตงใส่ ปูม้านี่
Och lite lunka.
ปั๊บกินไปแล้วแตงกวากินกินข้าวให้หมด
What?
บ่ต้องมาวัด ไม่งั้นแม่เก็บ นะ
What, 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 what?
กินข้าวกินข้าว ปั๊บหิวข้าวไม่ใช่เหรอ
No.
ไม่เก็บกินแต่เม็ดถั่วเดี๋ยวกินข้าวด้วยสิ
Mama, Mama, Mama,
ไหนกินข้าวด้วย
Okay.
อืม ไม่ใช่เก็บกินแต่เม็ดถั่ว เดี๋ยวแม่ก็จะซื้อแต่ถั่วมาต้มให้กินอย่างนี้แหละ
Yeah.
เออ กินข้าวด้วยลูก อร่อยจะตายอ่ะ
Okay.
อืมอุ๊ย ปั๊บเก่งจะตายลูกแม่ แม่ก็หิวข้าวแล้วเกินลูก แม่ทำให้ปั๊บกินก่อนเห็นไหมแม่หิวข้าวจะตาย ปั๊บต้องตั้งใจกิน
Mama, Papa. Mama, Papa.
อ๋อเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้ กินข้าวไปก่อนเดี๋ยวแม่ให้ เอาลูก
Hmm?
อืม เก่งจังเลย มาเด้อค่ะ กินข้าว ดูของแม่ปู
Yeah,
แต่เอกกรีดพูดน่ะผู้ป้าบอกของมาม่าน่าเกลียดว่างั้น
eating.
อืม มากินข้าวดีกว่าแม่หิวละ อ่ะกินให้หมดกันลูกเหมือนยิ้มใส่กล้องอีกต่างหาก
I go.
อ่าเฮโดทุกคนก่อนสิปั๊บขอกินข้าวก่อนนะ
Hey, Tom.
เฮโด
Um,
อืม
mm, go.
กินเก้า แซ่บบ่
Go.
เออกินข้าวกับอะไรปลา
Yeah.
เออกินข้าว กับปลา
Hair.
ถั่ว ไหนพูดซิถั่ว
Hair.
ปลา
Mm.
แซ่บบ่
Hair.
ปั๊บแม่ถามแซ่บบ่
Go.
แซ่บ
Mm.
อือได้จังไดเหล่าถามว่าแซ่บบ่อือซะแซ่บบ่ครับ แซ่บครับสิสิลูก
Mm. สวัสดีครับ
แซ่บครับ
สวัสดีค่ะ
อืมแซ่บอีหลี <laughs> อืมกินเสียงกินไปแต่แซ่บแต่แซ่บค่ะปั๊บกินตั้งใจกินนะลูกนะ
Oh.
อืมโอเค บ๊ายบายก่อนให้ดูทุกคนก่อน
Hello.